มาดูจังหวะนี้ไหลต่อออกมาที่เคียซ่าเบิร์นเข้ากลางมาที่เอโต้แล้วแทงตัดหลังมาที่เคลิยานเอ็มบัปเป้แล้วใส่ขวานิ่มๆมาอีกจังหวะจูดเบลลิงแฮมเบิลมา 1-2 เอ็มบัปเป้เอโต้แล้วมาที่เอ็มบัปเป้อีกหนึ่งครั้งแล้วปาดมาเคียซ่านิ่มๆมาอีกหนึ่งจังหวะกระแทกไปหนึ่งทีแต่ก็ยังได้อยู่ที่เอโต้ไหลต่อมาที่เคียซ่าแล้วชิปเข้าไปนิ่มๆ
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมเนี่ยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนแต่งแผน 5-1-1-3 นะทุกคนนะ เป็นแผนเด็ดที่ผมจะมาแนะนำทุกคนให้จัดตามแต่งตามกันวันนี้นะทุกคนนะ เป็นสไตล์ long ball counter ด้วยนะทุกคนนะ ถ้าใครไม่มีแผนที่มาสวนกับมันๆก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้เลยนะทุกคนนะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ 300 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะ เพราะว่าแผนนี้มันทีเด็ดของผมเลยแหละนะทุกคนนะ ก็มาดูกันเลยครับว่าวิธีการจัดนั้นจะจัดยังไงก็มาดูกันเลย ไปดูวิธีการแต่งกันก่อนนะทุกคนนะ ผมก็จะใช้เป็นหลัง 5 ตัวกลาง DMF 1 ตัว แล้วก็ MF 1 ตัว แล้วก็กองหน้า 3 ตัวนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ให้ทุกคนแคปหน้าจอตรงนี้ไปแล้ว แล้วก็ไปแต่งตามกันได้เลยนะทุกคนนะ ไปเลือกแผนหลัง 5 มาก่อนก็ได้นะทุกคนนะ แล้วก็ไปแต่งตามนี้ได้เลยนะ มันจะมีเส้นเล็กๆให้เราดูอยู่นะ แล้วก็ไปแต่งตามกันได้เลยนะทุกคน ต่อมาก็เป็นการจัดทีมกันบ้างนะ แต่ละสไตล์ที่ผมใช้ก็คือเซนเตอร์ตรงกลางผมก็จะใช้เป็น Build Up นะ แล้วก็เซนเตอร์ที่อยู่ซ้ายแล้วก็ขวาผมก็จะใช้เป็น The Destroyer แบบนี้นะทุกคนนะ 2 ตัวนะ แล้วก็แบ็คขวาแบ็คซ้ายผมก็จะใช้เป็นตัวรุกนะทุกคนนะ เป็น Attacking Fullback ทั้ง 2 ข้างเลยนะ เอาไว้เติมโดยเฉพาะเลยนะทุกคนนะ แล้วก็ DMF ผมก็จะใช้เป็น Anchor Man ประมาณนี้เลยนะทุกคน เอาไว้ปักนะ เอาไว้รับแน่นๆนะ แล้วก็ต่อมาก็เป็น MF ผมก็จะใช้เป็น Hole Player 1 ตัวแบบนี้ แล้วก็ CF 2 ตัวก็ใช้เป็น Goal Poacher แบบนี้นะทุกคนนะ แล้วก็ SS ก็จะใช้เป็น Off Style นะทุกคนนะ เอา Prolific Winger มาเล่นนะ หรือว่าทุกคนจะเอาเป็นสไตล์อื่นก็ได้นะ อย่างเช่นที่ผมแนะนำก็คือ Deep Lying Forward นะทุกคนนะ เป็นกองหน้า SS อยู่แล้วก็เลยเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะทุกคนนะ เหมาะมากๆนะ หรือว่าจะเอาเป็น Off Style เหมือนผมก็ได้นะ ขอแค่มันเล่น SS ได้แล้วก็วิ่งหาช่องดีๆนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าจัดแบบนี้แล้วมันจะโหดสักแค่ไหนก็มาดูกันเลยครับ โอ้โห มาแล้วทุกคนค้นหาเจอแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าทีมเขาจะโหดหรือเปล่า โอ้โห โหดอยู่นะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเขาแต่งแผนอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ ก็มาดับตัวกันก่อนก็ใส่ marking ไว้สัก 2 ตัวนะทุกคนกองหน้าเขามี 2 ตัวนะ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ต้องตั้งอะไรมากมายแล้วก็มาดูกันในเกมเลยครับว่าจัดแบบนี้มันจะโหดสักแค่ไหนก็มาดูกันเลยครับ มาเริ่มเกมแล้วทุกคน ยังไงไหลต่อมายังดักได้ ไหลต่อมาที่เคียซ่าแล้วลองแทงลองดูโอ้โหล้ำหรือเปล่าวะทุกคนแทงไปโอ้โหไม่ล้ำด้วย ผมนึกว่าล้ำนะเมื่อกี้นะก็เลยรีบยิงไปหน่อยวะทุกคนมาดูกันต่อไม่เป็นไรนะจังหวะนี้จูดเบลลิงแฮมเบิลมาที่เอ็มบัปเป้แล้วไหลออกมาที่เคียซ่านิ่มๆโอ้โหหายแล้วทุกคนนะเห็นไหมเวลาเรา one two แบบนี้มันวิ่งดีมากๆนะทุกคนนะสำหรับแผนหน้า3ตัวนี้นะก็ลองไปจัดตามกันดูได้นะทุกคนไม่เสียหายอะไรนะเพราะว่ามันมีที่จัดเยอะอยู่แล้วโอ้โหไปแล้วทุกคนมัวแต่พูดนะจังหวะนี้นิ่มนิ่มโอ้โห เผลอแป๊บเดียวเขาแทงหลุดเลยว่ะทุกคนไม่ได้ดึงตัวไปแบบปิดไว้นะเมื่อกี้นะ
Antes de analizar la jugada, hay que destacar la mentalidad que tiene este equipo.
ก็ เผลอไปนิดนึงนะทุกคน นะมาไม่เป็นไร แล้วลูกสูตรเราคืน บ้างโอ้โหยังได้
El afán con el que salieron a buscar la paridad
อยู่ไปแล้วไหลมาโล่งๆแล้วครับนิ่มนิ่ม
después del golpe recibido.
โอ้โห ส้มหล่นมาอีกลูกหนึ่งแล้วนะทุกคนนะตอนนี้ก็นำอยู่1ประตูอยู่ดีนะทุก
¿Cuántas condiciones tiene este jugador?
คนนะก็เป็น 2ประตูต่อ1แล้ว ก็มา
Controló una pelota que no era fácil y eso le dio el tiempo justo
ดูกันต่อทุกคนเขาจะ ใช้ลูกสูตรเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่ได้หรอกนะ มาชิปออกมา
para sacar un remate soberbio. Sorprendió a todos.
เวียร่าเบิร์นมาเข้ากลางมาโอ้โหไม่ถึงว่ะ
Está ganando por la mínima diferencia.
ยังไง ออกมาที่ ฮาแวตเบิร์นมายัง
Nos tiene acostumbrados a este tipo de cosas.
ติดอยู่
Cuando el equipo más lo necesita, siempre responde.
ไหลกาดออกมาแล้วเคลียร์ไปก่อนนะทุกคนนะ
Es un jugador temible.
ไม่ดีแล้วก็เคลียร์ไปก่อนนะอย่าไปเล่นเยอะนะทุกคนเดี๋ยวมันจะโดนตัดแล้วก็หลุดได้นะมาดูกันต่อ โขกไว้โอ้โห
Lo vio bien, busca el pase.
กระโดดโอ้โห แทงเลยลูกนี้ไปแล้วครับซามูเอลเอโต้แล้วใส่ซ้าย
Abre la defensa con un pase entre líneas. Se metió el disparo.
เกือบได้ว่ะทุกคน
¡Qué atajada, por favor!
โอ้โห น่าจะหักไปอีกนิดนึงนะ
Magnífico el uno.
เมื่อกี้นะแต่ว่ายิงเอา
Esto no lo puede creer. Remate fue soberbio, pero lo del arquero es para aplaudir de pie.
สะใจไว้ก่อนนะทุกคน นะมา ดูลูกเตะมุมของเรา มาเปิดพุ่งๆกันลูกนี้เปิดมาแล้วเอ็มบัปเป้โอ้โห โอ้โหโคตรโหดแล้วทุกคนเมื่อกี้นะเป็นลูกสูตรเตะมุมของผมเองนะเปิดพุ่งๆยัดๆนะโอ้โหเคยสอนไปแล้วนะทุกคนก็ลองไปหาชมคลิปกันดูได้นะสำหรับสูตรเตะมุมมาดูกันต่อเคียซ่าตัดเข้าในแล้วไหลต่อมาที่ซามูเอลเอโต้รอเพื่อนแล้วเบิ้ลมาแล้วชิปมาที่จูดโอ้โห ไม่ได้เฉยเลยลูกนี้ทุกคน โอ้โหจูดเบลลิงแฮม
Son muy superiores en este tramo del partido. Si aprovechan este momento,
สไลด์ไม่โดนนะเมื่อกี้นะโอ้ โหเสียดายมาก
pueden seguir lastimando al rival.
ทุกคน ยังไงโอ้โหดักเกือบโดนว่ะ ยังไงเข้ากลางไหมชิปออกมา โขกไว้ได้อยู่ที่กุติไหลออกมาเบิ้ลเข้ากลางมายังโดนติดไลการ์ดดักไว้ได้เตะอัดหนึ่งที่ ออกได้ไหมออกไปแล้วนะกุลิตไม่ทันหรอกลูกนี้นะ มายังไงเคียซ่าตอกส้นมา ที่จูดแทงออกมาแต่ก็ยังได้อยู่นะทุกคนถึงจะตะกุตะกักนิดนึงแต่ก็โอ้โห เอ็มบัปเป้ทำอะไรวะมายังม้วนได้อยู่นะเอ็มบัปเป้ไหลต่อมาที่ฟิลิปรามตามสูตรเลยครับเปิดหลอดมุ่งม่วงนิ่มนิ่ม โอ้โห หายเลยลูกนี้นะ ช่องว่างเยอะมากนะทุกคนนะเมื่อกี้นะโอ้โหแผนนี้
Otro más, Iván, impresionante. En plena forma, en su mejor momento, jugando su mejor fútbol.
ถือว่า ใช้ได้เลยนะ ทุกคนนะเจาะง่ายมากนะสำหรับแผน
Tres goles en otra impresionante actuación.
นี้นะ แล้วก็รับแน่นด้วยนะทุกคนประเด็นนะถ้าใครรับไม่แน่นนี่ โอ้โหแนะนำเลยแผนนี้โอ้
Tenía mucho defensor encima, no le importó.
โห
A pura destreza,
ดูทุกคน จังหวะนี้นะ ออกมาแล้วปั่นนิ่มนิ่มโอ้โหเจอบิดเคอร์เลอร์เข้าไปนะลูกนี้นะเขาน่าจะแบบไม่เอาอะไรแล้วนะทุกคนนะ
lo definió magnífico. Gol, gol, sí, gol.
ถ้าดึงออกมา
La gloria es toda suya.
ขนาดนั้นนะทุกคนโอ้โหครึ่งแรก 5-1แล้วทุกคนโอ้
Verdaderamente increíble.
โหยังไม่ครึ่งหลังเลยนะแต่เขาก็โอ้โหล้ำ
Ahora están jugando un fútbol enorme. Se encontraron rápido con su mejor momento, con su mejor ritmo.
หน้าแต่เขาก็ ไม่กดยอม แพ้นะ ก็ถือว่าสนุกสนุกเลยนะทุก คน
Fue el ejemplo perfecto de cómo se tiene que hacer un contraataque.
มา ตอนนี้ก็ ได้เป็นลูกตั้งเตะของเรา
Recuperaron la pelota en la mitad de la cancha
ชิปออกมาดูสิ
y ya
ว่าจะโขกวัน
todos
ทูได้หรือเปล่าโขกไปไม่ได้ว่ะทุกคน
sabían lo que tenían que hacer. Cuatro goles ya convertido en lo que va del juego.
ยังไงกุลิตออกมาที่โอซิ เมนไหลต่อมาที่ไค ฮาเวต
¿Quién lo para este muchacho?
ฮาเวตม้วนเข้ากลางมาอย่างติดจุดโอ้โหกระตุกนิดนึงแต่ก็ยังได้อยู่
Están dominando el partido a su antojo.
แทงออกมา
Estos últimos minutos han sido arrolladores
มาจี้มา ก่อนจี้มาก่อนแล้วไหลต่อออก มา
y no parece que vayan a sacar el pie del acelerador.
เกียซ่ารอแล้วตัดเข้าในดูซิโอ้โหติดคาฟูทุกคน
Y se animó a encararlo nomás.
ไปแล้วไหลเข้ากลางมาที่กุลิตเบิร์ นมาที่ไคฮาเวต
Decí que estaba justo, bien plantado, bien ubicado el defensor
ฮาเวตจี้แล้วยกมาแล้ว โขกไว้ได้
para cortar el ataque.
วีล่าออกมาที่ริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วไหลต่อมาที่เคียซ่าเข้ากลางมาที่ซามูเอลเอโต้แล้ว
Busca al delantero, a ver si lo encuentra.
ชิปมาโอ้โหไม่ถึงยังไง
Tira un pase vacío. Gran intercepción, brillante.
หน้าประตูตัวเองเหรอดักได้แล้วเอ็มบัปเป้ไหลออก มาแล้วม้วนอีกหนึ่งทีแล้วไหลมาที่เอ็มบัปเป้แล้วชิปลองดูนิ่มๆโอ้โห
Intenta un pase al vacío.
โคตรโหดแล้วทุกคนจังหวะนี้นะโอ้โหเล่นหน้าประตูแล้วโดนดักแล้วก็สวนกลับเลยนะ เมื่อกี้นะ
Así no hay garganta que aguante, viejo. Dos goles prácticamente seguidos.
6-1แล้วทุกคน โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะสำหรับ แผนนี้ นะ
Ah, bueno, hoy están imparables.
ดูแทงมาก็ ยังดักได้อยู่
El equipo está entregado.
ยังได้อยู่หมดเวลาครึ่งแรกไปแล้วนะ ทุกคน
Cuando el árbitro marca el final de estos primeros 45 minutos, el partido está apasionante.
ก็นำอยู่ 6-1แล้วนะเขาก็น่าจะตามผม ไม่ทันนะทุกคน
Nos vamos al descanso.
โอ้โห
Bueno, ahora tienen el control del partido.
6-1แล้วอ่ะทุกคน ถือว่าโหดมากๆนะ
Dominaron la primera mitad con buen juego,
แทงไปหลุดแทงไปหลุดเลยว่ะทุกคน
pases punzantes, un medio bien plantado en campo rival.
ก็ลองเอาไปเล่นตามกัน ดูได้นะ
Gran actuación colectiva hasta el momento.
ถือว่า ใช้ได้เลยแหละทุกคนถือว่าโหดเลยนะแผนนี้นะมา
Vamos a ver
ลูกสูตรเรา
qué es lo que pasa en los segundos 45.
ไม่ได้ว่ะยังดักได้แต่ก็โดนฉกไปอยู่ดี
Han estado imparables en la primera parte.
ออกมาที่คาฟู
¿Aflojarán un poco en el segundo tiempo?
ไหลเข้ากลางมาที่กุลิต เบิ้ลมาเฮ้ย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 ทุก
Ya vivimos los primeros instantes de esta segunda parte.
คน รู้สึกว่าเขาจะ ต่อบอลโอ้โหคาฟูไม่เอาบอลเลยว่ะลูกนี้ ออกข้างไปแล้วนะ รู้สึกว่าครึ่งหลังเขาจะเอาจริงว่ะทุกคน เขาจะแบบเล่นต่อบอลยิ่งขึ้นนะเมื่อกี้นะรู้สึกได้เลยนะมาเปลี่ยนแกนออกมาโอ้โหโล่งเลยด้านขวานะลอง แทงลองดูโอ้โหเบาเกินไปว่ะทุกคน
La saca de encima.
ยังไงชี้ออกมาที่กุลิต พิงแล้วไหลต่อมาที่โค้ดออกมาที่กุติเบิ้ลมาที่โอซิเมนกุติโอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคนยังไงโดนสวนกลับเร็วแล้วอยู่ที่ซามูเอลเอโต้แล้วแทงตัด
Guti. Bellingham. Eto.
หลังโอ้โห
Era buena la jugada.
ไม่ผ่านว่ะทุกคนคอตาโกต้าเนี่ยโหดว่ะ ยังไง ไม่ได้ ไหลเข้ากลางมาแล้วเบิ้ลมาที่โอซิเมนปาดมาก็ยังติดอยู่ยังไงเบิ้ลเร็วแล้วยังดักได้อยู่คืนออกมาแล้วเป็นเกมสวนกลับของเราโอ้โหเล่นอะไรวะวีล่านี่ไงล่ะยังดักได้อยู่คืนมาต่อที่เคียซ่าแล้วชิปลองดูลูกนี้โอ้โหไม่ถึงเล่นใจเย็นๆไปนะทุกคนนะเราก็มีสกอร์ตุนไว้ตั้ง5ลูกนะถึงจะทันเรานะโอ้โหไม่เป็นไรนะเล่นสบายๆไปนะเกมนี้นะ มาจังหวะนี้แทงต่อมาที่จูดแทงต่อมาที่จูดแล้วม้วนม้วนแล้วไหลมาอีกหนึ่งทีแล้วไหลอีกแล้วดับประทัดแล้วปั่นนิ่มนิ่ม โอ้โห มาแล้วทุกคนเกินครึ่งโหลแล้วนะตอนนี้นะ7-1แล้วนะเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ว่ะทุกคนโอ้โหยอมใจเลยนะคนนี้นะสุดจริงๆว่ะทุกคนเล่นจนจบเกมจนได้นะดูชิปออกมาแล้วโขกไว้ได้ ออกมาที่ฟิลิปลาม ใจเย็นก่อนเข้ากลางมาวันทู มาที่ฟิลิปลามไหลเข้ากลางมา จุดมองที่เอโต้ ไหลต่อมาโอ้โหไม่ผ่านว่ะ ยังไง ชิปออกมา โอ้ซิเมนออกมาที่กุติ คืนหลังที่คาฟู คาฟูตอกส้นมา ตัวนี้โค้ชออกมา ไหลเข้ากลางมาให้เพื่อนที่กุลิต เปลี่ยนแกนมา เห็นไหมทุกคนเขาเริ่มต่อบอลแล้วนะแต่จังหวะนี้เราจะสวนกลับเร็วโอ้โหก็จับบอลไม่ดีนิดนึงแต่ก็ยังได้อยู่ลองแทงออกมาที่คริยันเอ็มบัปเป้ รอแล้วดับบรรทัดแล้วไหลต่อมาโอ้โห ดักเอาแบบต่อหน้าดื้อๆเลยว่ะทุกคน ยังไงโอ้โหโรนัลโดโดนชนไว้ ไหลออกมาเอ็มบัปเป้คืนมายังได้อยู่แล้วส่งมาที่เคียซ่าโอ้โหไม่ถึงว่ะทุกคนแต่ก็โดนสวนกลับเร็วแล้วนะทุกคนนะดูโอซิเมนเบิ้ลมาโอ้โหช้าไปแล้วกระตุกนิดนึงไม่เป็นไรนะรายการดักได้สบายเลยลูกนี้เบิ้ลมาที่เอโต้ ไหลต่อมาให้จูดยังได้อยู่จูด fake shot แล้วดึงแล้วไหลต่อมาที่เอ็มบัปเป้คืนมาที่ฟิลิปลาม ฟิลิปลามหาช่องเจาะเข้าในจนได้แล้วดับเบิลทัชแล้วปั่นโอ้โห ยังติดเซฟอยู่ที่ฟิลิปลามแล้ว fake shot ไม่ได้อยู่ทุกคนโอ้โห โดนฉกไปเลยว่ะยังไงโทนี่โคสม้วนมาก็ออกหลังไปก็หมดเวลาครึ่งหลังไปแล้วนะทุกคนนะก็โอ้โหโคตรมันว่ะทุกคนเกมนี้นะก็นั่นแหละนะทุกคนนะก็ลองเอาไปแต่งตามจัดตามกันได้นะแต่ละตำแหน่งนะไม่ตายตัวนะทุกคนนะตัวไหนเล่นดีแล้วก็เอาลงได้เลยนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ